โดยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ขออภัยพี่น้องประชาชนจังหวัดแพร่ที่ต้องยกเลิกภารกิจในจังหวัดแพร่ลดลงเหลือที่จังหวัดน่านจังหวัดเดียวจากเดิมตั้งใจจะไปสองจังหวัดแต่เนื่องจากสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยจึงขอส่งกำลังใจให้ชาวจังหวัดแพร่ผ่านสสทั้งสามคนของพรรคเพื่อไทยคือนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์นายนิยมวิวัฒนดิษฐกุลและนายวรวัฒน์เอื้ออภิญญากุลซึ่งตอนนี้อยู่ในพื้นที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและได้มีการประสานความช่วยเหลืออยู่อย่างต่อเนื่องแล้ว
มีการย้ำด้วยนะครับว่าความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนให้ความสำคัญแล้วก็มุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาให้ได้พร้อมกับส่งความห่วงใยให้กำลังใจประชาชนในพื้นที่จังหวัดแพร่รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่กำลังปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังในทุกจังหวัดด้วยนอกจากนี้ยังฝากความห่วงใยไปถึงจังหวัดภูเก็ตที่มีเหตุการณ์ดินถล่มแม้ข้อมูลที่ได้รับรายงานตอนนี้สถานการณ์จะคลี่คลายลงแล้วเหลือแต่การจัดการให้กลับเข้าสู่สภาวะปกติก็ตามครับ
และตามกำหนดการนางสาวแพทองธารในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปจังหวัดน่านในช่วงบ่ายค่ะมีวาระไปรับทราบสถานการณ์น้ำท่วมที่เทศบาลเมืองน่านและไปให้กำลังใจประชาชนที่วัดพระธาตุแช่แห้งอำเภอภูเพียงส่วนความคืบหน้าการจัดตั้งครม.นะคะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีการคาดการณ์ว่าจะแล้วเสร็จในช่วงเย็นวันพรุ่งนี้ค่ะจากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนการนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ขณะเดียวกันก็พบว่าเจ้าหน้าที่ทำเนียบรัฐบาลมีการจัดเตรียมสถานที่โดยเฉพาะบริเวณตึกไทยคู่ฟ้ามีการขนย้ายส่งข้าวของเครื่องใช้รวมถึงเฟอร์นิเจอร์โซฟาโต๊ะเก้าอี้ซึ่งเป็นชุดเดิมตั้งแต่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและนายเศรษฐาทวีสินที่เคยใช้นำออกจากตึกค่ะและคาดว่านางสาวแพทองธารจะใช้ชุดใหม่ที่เป็นของตัวเองมาแทนค่ะ